พระอริยเจ้า ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนี่ เมตตานั้นเป็นอัตโนมัติเลยทีเดียว เพราะท่าน สร้างบารมีมา ว่าทำความคุ้นเคยกับเมตตามา จนกระทั่ง ได้เป็นพระอริยเจ้า เมตตานั้นก็ประทับเข้าไปใน จิตใต้สำนึกเลยทีเดียว เข้าถึงฐานของจิตเลยทีเดียว เพราะนั้น เมตตาจึง ติดอยู่กับจิตของท่านเป็นอัตโนมัติ ในฐานะของเราเนี่ยเป็นปุถุชนที่จะเดินทาง ไปสู่ความเป็นพระอริยเจ้า ตั้งแต่โสดาบันขึ้นไปนี่ เราก็ต้อง ทำ เมตตาให้คุ้นเคย ทำให้เต็มเรียกว่าเป็นบารมี บารมีแปลว่าความคุ้นเคย หรืออีกอย่างก็คือแปลว่าเต็ม ทำจนเต็ม เต็มแล้วนี่เราก็ ปรารถนามรรคผลนิพพาน พ้นได้โดยไม่ยาก เพราะนั้นเราจะต้องฝึกทุกวันทุกวันเช้าเย็นเช้าเย็นอย่างน้อยทีเดียวเพื่อให้จิตเราเป็นเมตตา ได้จริงๆต่อไปฝึกแผ่เมตตา